เทคนิคในการเซ้งร้านกาแฟให้สุดคุ้มมันเป็นยังไงไปชมกันครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับมีร้านกาแฟหลายร้านที่เขาเลิกครับมันเป็นโอกาสดีสำหรับ SME ตัวเล็กๆอย่างเราที่จะเข้าไปในธุรกิจกาแฟจะมีการบอกเซ้งร้านมากมายในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้ามาสู่ธุรกิจกาแฟเปิดร้านกาแฟวันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วในการที่จะเข้าไปเซ้งร้านของเขาแต่มันมีวิธีเช็คครับว่าร้านกาแฟที่เราจะไปเซ้งเนี่ยมันควรจะเซ้งราคาเท่าไหร่และมีแนวความคิดยังไงวันนี้มันมีทั้งหมด4เทคนิคด้วยกันเทคนิคที่1ให้ดูในเรื่องของทำเลครับว่าทำเลเนี่ยมันเหมาะสมไหมมีที่จอดรถไหมซึ่งทำเลเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดครับประการที่2ในเรื่องของอายุสัญญาครับว่าถ้าเขาให้เราเซ้งแล้วเนี่ยอายุสัญญามันกี่ปีโดยหลักแล้วมันไม่ควรต่ำกว่า3ปีแต่ในจุดคุ้มทุนเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก2ปีอีก1ปีทำกำไรได้เพราะฉะนั้นการที่เราเซ้งเนี่ยต้องให้ดูอายุสัญญาเป็นข้อสำคัญด้วยนะครับประการที่3ครับคือมูลค่าการตกแต่งมูลค่ากับของที่เขาได้ลงทุนเอาไว้นะครับในส่วนของเครื่องชงกาแฟเนี่ยเราต้องประเมินที่ราคา 50% ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ในร้านเนี่ยเราต้องประเมินราคาอยู่ที่ 50% ในส่วนของการตกแต่งร้านการตกแต่งภาพผนังอะไรต่างๆเนี่ยเราประเมินแค่ 20% เท่านั้นครับเพราะว่าของที่ตกแต่งในอาคารเวลามันเริ่มมาแล้วมูลค่ามันแทบไม่มีเลยประการที่4ครับคุณจะต้องไปดูข้อมูลเชิงลึกครับว่าอาคารเนี่ยเขามีการเช่าช่วงได้ไหมเจ้าของที่แท้จริงคือใครหลายๆที่ครับเขาปล่อยเซ้งให้เราเนี่ยเพราะว่ากำลังจะโดนเวนคืนครับนะฮะทำไป2ปีเนี่ยโดนเวนคืนขึ้นมานี้เราเสร็จเลยนะฮะหรือว่ามันมีใครที่มาเช่าช่วงต่อจากเราอีกไหมเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาตอนหลังนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเซ้งธุรกิจกาแฟเนี่ยมันก็ต้องดูข้อมูลเชิงลึกทั้ง4 checklist นี้ครับถ้าคุณชอบในธุรกิจกาแฟคุณสามารถติดตามผมได้ในเพจอมตะลาคาเฟ่และคุณสามารถเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกได้ในเว็บไซต์ครับ www.amatalacafe.com จะมีข้อมูลเชิงลึกให้คุณได้ดูอย่างจุใจเลยครับและถ้าคุณชอบธุรกิจกาแฟแล้วเราคือเพื่อนกันครับ